กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและสวัสดี
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซี เวอร์สุปูสุคนเนาะพี่น้องพบพ่อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
มื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้องเอ้ย ข่าวดียังกลับมาฟังนำกันพี่น้อง คือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอัน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทางนอร์เวย์พุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ย
นอร์เวย์ ออสเตรเลีย
จำนวนเงินอยู่ สองพัน บาทเนาะ นี่พี่น้อง นี่ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นใบลอยใบใบลอยใบพันนะพี่น้องเอ้ย นี่
แล้วมาเข้าได้ไหมเหลือง
ในนี่ก็มี เพิ่นเพิ่นว่าให้ น้องแพร สามร้อยบาท อืม
มอบให้เพิ่นแล้ว
น้องแพรกับแม่เพิ่น อันนี้ก็คือ ยังอีกอัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้ก็คือเสียไปซื้อ อัน
เอาให้ไปเลือกตั้งแล้วเนาะ
เครื่องซื้อของให้น้องบิวเนาะตอนนี้เนาะ เป็นจำนวนเงินอยู่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทพี่น้อง นี่ โอ้น้องแพรก็ได้สามร้อยบาทพี่น้องเอ้ยพอดีแหละเพิ่นจะเสียไปซื้อเครื่องซื้อของ ไปเขาโรงเรียนเนาะ ซื้อเครื่องซื้อของหนุ่งไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ตอนฤดูนี่ก็ สิได้เข้าสู่ฤดู เปิดเทอมใหม่แหละ
เอ๊ะจะได้ผมบุ๊บลงไปเนาะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยใจดีทางนอร์เวย์เด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะเจ็บยาได้ไข้อย่ามี เห็นหยังทำหยังก็ขอให้เจริญราบรื่นไปด้วยดีเด้อคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเนาะ สุขภาพแข็งแรง บ่เงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่บ้านบ่เงินล้านเงินแสนให้ไปเกิดอยู่ทงอยู่ไทยเจ้าเด้อเอ้ยเด้อ ให้จะมีเงินเหลือใช้เหลือล้นทงล้นไทยเพื่อเนาะจกทงหลังก็ให้ได้เก้าล้านหาจกทงหน้าก็ได้ หาล้านเก้าเด้อ สาธุมันมันเฮงรวยๆเด้
ขอให้ปะลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีขอให้ปะลุงอยู่ดีมีแฮง
อ
คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเด้อ
เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านแหละเนาะ
ขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีขอให้ป้าลุงเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อ
สาธุ
ขอบใจเด้อฝากมาซื้อเครื่องให้น้องแพรห้อย เอื้ออยู่ดีมีแฮงเจ็บจะได้ขายอย่ามีดีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
บัดนี้เฮาก็สิพาน้องบิวไปซื้อก่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิได้หยังแหน่กะ อันใช้แม่น้องแพรไปเบิ่งนำเนาะให้แม่น้องแพรไปซอยเลือกพี่น้องเอ้ย จังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไปอันนี้ก็มาฮอดตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
อืม น้องแพรก็มานำเนาะ ตอนนี้กำลังหาเลือกเบิ่งเครื่อง ของก่อน กำลังเลาะไปอยู่ สิเอาแบบใด เอาเสื้อหยัง อืม ตอนนี้กำลัง
มันเป็นใจ
ด่างมันใหญ่กว่าด่างเขาอีก
ตอนนี้กำลังเลือกเสื้อ อืม
เอาตัวนี้บ่
อืม ก็ได้เสื้อตัวหนึ่ง
ส่งอาชีนั่นนะหรืออาชีนี่ เอาแบบสิบอกหรือว่าเอาแบบ
อืม กำลังเข้าไปเลือกเบิ่งพี่น้องสิสิได้อีกโต ให้น้องบิวมาเบิ่งนำแบบว่าเพิ่นมักโตแบบใดแบบใดเนาะ
เอาแหลมได้สันทอง
อืม
เอาตัวนี้
แพง
กำลังเบิ่งเครื่องนักเรียนพร้อม
งาม
โอ้เพิ่นมักตัวนั้น
มันบ่น้อยบ่
ลองเบิ่งติ
แพ้ตัวนี้นางงามลูก
ตัวนั้นละงาม
ของผู้หญิงหรือของผู้ชาย
ได้
อืมหลานสาวกำลังลอง เสื้อขาวเสื้อนุ่งเข้าโรงเรียนเนาะ
พอดีเนาะ
พอดี
ดีเอาใหญ่กว่านี้ก็พายเกิน
อืม
กระโปรงหันเบิดยามใส่กระโปรงแล้วลูกเอาเป็นสินเอา
เออเอาซีน ให้เราซบเอา
อืม
มันมันเหลืองมันอะไรใหญ่คอเอา
บ่พอแกะใส่ใส่กับสินเอาลูก
นี่กำลังใส่เลย ใส่ให้เบิ่งดูฮะ
คอเอา
เอออะดี เบิ่งพี่หน้ามาดู
นี่มันเหลืองมันเหลืองไปใหญ่คอเอาแต่ความยาวได้แล้ว
เบิ่งฮะ โอ้คักเลยคักเลย
พอดีแบบนี้นะ
พอดีเป๊ะเชะเลย
กระโปรงเขาเจ้าเบิดยามนุ่งกระโปรงหรือว่าสี่แล้วยังชินุ่งกระโปรง
ยังสิเป็นสาวแล้วยังสินุ่งกระโปรงอยู่
อืม
แบบตัวนี้เด้แบบฝาไผ่เด้
พ่อเป็นแบบจะได้ พ่อหันเราเป็นใส่ใหญ่
อืม
เกือบแสนเลยล่ะ ใส่ซ่อน ใส่ซ่อนนะเอาให้ไผ่สามสายบ่ธรรมดา ไผ่ย่างนี่นะ
นี่เนาะ ได้ส่ง
โตงามๆนะนี่นะบ่เข้าขาน้องบิว
ได้กระเสือ อืม
น้องบิวขาใหญ่ส่งนะคะน้อยเกิน
แล้วก็เสือ นี่
กางเกงใน
ได้หลายอย่างเลยพี่น้อง
เบอร์ L เบอร์ L บ่มีบ่ตัวนี้
ใส่ถุง นี่ เอาเสื้ออีกตัวหนึ่งแม่นว่าทางหน้าทางหน้าทางหลังนี่ เออได้ตัวนี้นะ ตัวนี้งามกว่าไปจักนี่ เนาะ
ตัวนั้นมันได้สุก
ได้ส่งพร้อม
มันคุ้มกว่าเอาแต่เสือได้หนึ่งกันสิบพันกีบ
งามกว่าอีก
เครื่องเขาได้ไหม
ลองใส่แท้
เบิ่งหาแทกใช่ไหมด้วย อันนี้ มีโตยังอ่ะนะ
มี มี
ตัวหมูนั่นน่ะ
มี
เออ มีตาสวนมันกินอิ่มดิ
อืมจะฟ้องห้า
ซื้อให้น้องสันตินำเนาะสุดหนึ่งสุดแบบอัน สุด แบบมีส่งมีเสือพร้อมพี่น้องแบบสุดเอ่อนุ่งลิดกีฬาแหละเนาะ แบบสุดนุ่งเพราะอะไรนุ่งหันนุ่งนี่พี่น้องเอ้ยให้น้องสันตินำสุดหนึ่งเนาะ สุดแบบน้องบิวเมื่อกี้นี่แหละ ตอนนี้ก็ได้ไปหลายชุดแล้ว
มันนกแรงเนาะ
เออถ้าก็จะมาแล้วถึงเจ้าครบถ้วน
อืมหลานสาวก็อยากได้กระเป๋าอีก
เอาไอ้บ่นั่ง
ไหนใช้ไหนใช้ไหนใช้
ได้ไหมล่ะ
มา อยากได้กระเป๋ากระเป๋านี่ก็ หนึ่งแสนกีบ เป็นเงินบาทก็สิประมาณอยู่สองร้อยบาทเนาะ โอ้ได้กระเป๋าไปเลย กระเป๋าเลยก็สุดอ่านุ่งเขาโรงเรียนเนาะ ตอนนี้ก็เลาะไปอีก สิได้หยังอีกแน่เนาะ อืม อืม <laughs> อืม ตอนนี้ก็มาซื้อ เครื่องอีกเนาะ อืมซื้อยางมัดผมอีก ตอนนี้กำลังเลือกเอาอยู่เนาะ ได้ อันนี้ก็ ยางมัดผมแหละเออโคโลน <laughs> ไป ตอนนี้ก็ซื้อยาสระผมนำเนาะ
เอาครีมนวดพร้อม
อืม
เอาเบอร์สอง
ยาสระผมแล้วก็ไอ้ ครีมนวดครีมบำรุงเนาะ ตอนนี้ก็เลาะต่อไปอีกไปซื้อเป็น ของอยู่ของกินเนาะยางมัดผมก็ได้แล้วไปซื้อของกินต่ออีกพี่น้องเอ้ย เครื่องของก็ได้หลายสุดแล้วเนาะ เฮาก็เลือกบ่เป็นพี่น้องเอ้ยให้เอื้อยมาเลือกให้เนาะ เอื้อยมาเลือกให้ให้น้องบิวมาเบิ่งเอาเองว่าเพิ่นมักแบบใดเนาะ มักแบบใดเพิ่นมักแบบ สุดใดเนาะ อืม โอ้ อืม โอ้โห หมักลิ้นไม้อีกก็มี อันนี้ก็ขายส้มผักเสี้ยน ผักขะแยง ตลาดก็คนหลายคึกคืนดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ซื้อหมูมาแกงเนาะ
ได้เนื้อหมูหนึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย เป็นเงินก็อยู่เจ็ดสิบพันกีบเนาะประมาณร้อยปลายกว่าบาทพี่น้อง ทางนี้ก็ขายกระปุ้น ไปแล้วพูน กำลังเดินตามหลังอยู่ ตอนนี้เราไปเรามาหิวแห้งแล้วพี่น้อง ขอน้ำข้าวก่อน <laughs> หนึ่งจอก เอ้พี่น้องบ้านนี้ก็มาฮอดเฮือนแหละ
สบายดีปะลุง
อืม มาฮอดเฮือนแล้วก็โจกออกมาเบิ่งพี่น้องว่าไผได้หยังแน่ นี่เสือขาวน้องแพร
น้องน้อยก็ได้
โอ้น้องน้อยกะเพิ่นจะกิน
น้องน้อยอยากได้
อันนั้น อยากกินขนม นี่เอามาฝากน้องสันติชุดหนึ่งพี่น้อง แต่ก็น้องบิวน้องบิวได้หลายชุดเนาะน้องบิวเนาะ อันนี้ น้องสันติบ่ได้พี่น้องก็เลยอันเอามาให้เพิ่นชุดหนึ่งเนาะแบ่งกันแหละพี่น้องเอ้ย อืมลองดูน้องสติมักอยู่บ่มีกางเกงเลยก็เป็นเสื้อพร้อมกางเกงเลยพี่น้องไปว่ามันก็สิได้
บ่เพิ่นบ่เพิ่น
อันนั้นเนาะแกะเสื้อออกก่อนละวะเฮ้ยแกะเสื้อนะทางในออกก่อน
ได้อยู่
นี่
ตัวนี้เป็นของน้องแพรจ้ะ
ลองดูส่งพอดีบ่ส่งเสื้อพอดีบ่น้องแพรเด้ลองดูน้องแพร
น้องแพรแกส่งออกลอง
เอา
นุ่งให้ปลาลุงเบิ่ง
น้องบิวก็ทั้งส่ง
เบิ่งแล้วดิ
ส่งเสื้อพี่น้องเอ้ยได้พละหลายๆชุดอยู่น้องสันติได้ชุดหนึ่งน้องบิวได้หลายชุดเนาะก็ราคาก็บ่แพงพี่น้องเอ้ยก็ธรรมดาเนาะชุดหนึ่งก็ร้อยบาทพี่น้องชุดนำน้องสันติเนาะร้อยปลายกว่าบาทเป็นส่งเป็นหยังนี่ก็น้องแพรก็ได้เสื้อแขนอันน่ะเสื้อนุ่งเข้าโรงเรียนเนาะเสื้อขาวเป็นสิ้นแล้วก็เป็นพวกกระเป๋าพวกอันนั้นแหละพี่น้องใส่ลองดูน้องบิว
เรียนได้กิน
อืมเสื้ออีกตัวหนึ่งเนาะให้เพิ่นไปเลือกเอาตัวที่เพิ่นมักเลยพี่น้องเอ้ยมันจังแบบว่าเออมักนุ่งแบบว่าแบบนั้นแบบนี้สบายสบายเนาะเสื้อตัวนี้มันสิเป็นแพรยืดแพรอ่อนเนาะแพรนุ่ม
นี่แม่
อืมโอ้น้องแพรนี่คักอหลีพอดีเลยแล้วก็ได้กระเป๋าใส่
เป็นเครื่องใช้น้องบิว
อืมเป็นเครื่องใช้เป็นยาสระผงสระผมพี่น้องเอ้ยเป็นอ่าสบอกสบู่เนาะนี่เอามาให้เป็นใช้พี่น้องเอ้ยว่าคันต้นคันโตเก่ามันเบิดก็บ่ได้ใช้ตัวนี้เนาะอู้หลานน้อยก็อยากจับสบู่อีกว่าสิว่าขนมเลยเนาะอื้อถือว่าได้หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ยเป็น
เนี่ยเอาไว้
อ่าชุดชั้นนอกชั้นในก็ได้เบิดเนาะแม่น้องแพรเพิ่นเลือกให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยถือว่าครบสุดพี่น้องเอาเลยเนาะมาฮอดนี้เฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดี น้อง
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะที่คอยติดตามรับชมบ่าวต่ายมาตลอดก็ขอให้เป็นมันมาเฮงๆรวยๆกันเบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายดูบ๊ายบายดู
บ๊ายบายไหมลูก <laughs>